เอาละทุกมื้อนี้หมอลำดีเขาทาอย่ามัวแต่เตะท่าลำผืนยืดยาวลำอันใดเด้อก็ให้เจ้าเจ้าเฝ้านำไปเลยให้ถึกใจคนฟังบ่นังโดยใจจังมวยจังสี่ก็ย่อใส่สามยกมีสามน้ำขึ้นนำกันเลยบ่ต้องเสียเวลายุคสมัยใจฮ้อนหมอลำก่อนสมัยนี่ขึ้นเวทีตั้งท่าให้ลำแข่งเวลาก่อนใดดีเด้อก็ให้พอเจ้าเสาเขาใส่กันหมอนั่นแล้วหมอแค้นนั่นแล้วก็เป่าจันจันเจ้านำเสียงกลองเป็นจังหวะทำนองท่าดีฟีโกคนฟังอยู่เตรียมตัวฟ้อนใส่ลำดีๆเพิ่นเอาเงินป้อนให้ ป้อนให้ลำได้จังดาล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 า ลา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 เอามาน้องมาซ่อนกุ้งในหนองสายตาเราคอยจ้องมองซ่อนกุ้งในหนองร้องเพลงฝรั่งอาลีดังลีดอลีเดอาลีดังลีดอลีเดจังนั้นละจังเด้อพอได้ยินบ่เสียงเพลงฟังเสียงบังเลงครับฟังเสียงบันเลงครับเป้าไปลำใดลำไว้หรือสารภาษาการลองประการลำและลองละแฟนให้ม่วนใจละแฟนให้ม่วนใจเฮ้